สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับเข้ามาที่ตลาดนัดแยกการช่างครับอำเภอ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ งัวแพงแพงอีหลีบอนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ เวียดนามกำลังตองงัวครับพี่น้องครับ แม่ชาโดเล่นะครับที่ซองโตนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะให้จักบาทนะครับเราจะไปฟังเพิ่นตองงัวน้ำ นี่ครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นเอ็ดนะครับพี่น้องครับเวียดนามครับพี่น้อง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองโตครับพี่น้อง ตัวโยทั้งรถตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ห้าหมื่นเอ็ด สองตัว ห้าหมื่นเอ็ด ตัวละสองหมื่น สองหมื่นห้าครับนี่
เอา ขายเร็วห้าเอาห้าหมื่นห้าร้อยไปขาย
เออห้าหมื่นห้าร้อย นี่ลงมาแล้วครับตัวหนึ่ง
ขายเลย ตัวนี้ตัวนี้
นี่
ขาดหรอกขาดยังไงผมจะขาดทุน
อืม ผมสิขาดทุนเราอะ สี่หมื่นเก้าห้าร้อยครับพี่น้องครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เอา
ไม่ไม่ไม่เอาเอาห้า เอาห้า ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดเวียดนามขาดทุนเวียดนามมา เวียดนามไปสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแต่ว่าน่าจะได้ปิดกันครับพี่น้องครับ
ไม่ได้เลยขาย ห้าหมื่นห้าร้อย
ห้าหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับ
ขาดยังไงดีดีอ้วนอ้วน
ปิดแล้วครับพี่น้องพ่อใหญ่เราปิดแล้วครับ หาหมื่นครับผมนี่
ห้าหมื่นห้าร้อย
ห้าหมื่นห้าร้อยนะ ปิดกันแล้วเวียดนามเป็นคนซื้อครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับกล้วย
เบียดสามหมื่นสอง
กล้วยขายดีครับวันนี้นะครับสีสีตลอดครับพี่น้องนี่ทีมงาน
ตัวหน่อยหมื่นเก้าครับ
นี่ตัวนี้
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันครับพี่น้องปิดไปแล้วนะครับ
ตัวนั้นหมื่นเก้า
ตัวนั้นหมื่นเก้าพันด้วยพี่น้อง นี่ เหลืออีก
มาเลยเรือถ้าเพิ่นจูง
นี่ครับเหลือตัวนี้เด้อ
ขายแล้วมาให้หมื่นสี่
เออขายเราไปหมื่นสี่แค่นี้ขายออกหมื่นเก่าเนาะครับเนาะ
ให้หมื่นสี่เสียใจได้
เออ แค่นี้ขายได้หมื่นเก่าครับพี่น้องครับ เอาในห่างมากนะครับสวัสดีครับ ไหว ครับพี่น้องครับมาเบิ่งคุ้ยงัวนาเลี้ยงครับพี่น้องครับ เบิ่งที่ละลูกเพิ่นนี่ตัวนี้ครับพี่น้องลูกตัวแม่อย่างดีครับ ลูกงามๆครับพี่น้องหนังหนาหนาเบิ่งที่ละ เป็นตะเลียงขนาดครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งทางนี้ นี่พี่น้อง เป็นมากับแม่ครับเนี่ยห้องเบเบอยู่ครับหาเลี้ยงแห้งนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นก็สูงใหญ่ดีครับพี่น้อง เบิ่ง ลักษณะ เล่าขี้ยงนะครับพี่น้องโอ้ย ถามราคาก่อนอดบ่ได้นะครับพี่น้องครับถามราคาก่อนว่า นี่แม่เพิ่นก็โค้งใหญ่ดีครับพี่น้องใจลูกดีแห้งนี่ จักบาทว่าไง แม่ลูกไหม
จักคนว่าเท่าไหร่สามหมื่นกว่านี่
เนี่ย สามหมื่นกว่าได้อพี่น้อง คุณว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่นบ่
สามหมื่นเท่าไหร่ก็แม่ลูกนี่
อ่าแม่ลูกมาเว้าไหมแม่ลูกเบิ่งเนี่ย ฮะ สามหมื่นห้าครับอันนี้เป็นว่าสามหมื่นห้าได้อพี่น้องครับลูกลูกได้จักเดือนเนาะ
ลูกประมาณสี่เดือนสามสี่เดือนนี่แหละ
ประมาณ ประมาณสามสี่เดือนเนาะผสมหยังหงบ่พอใดคืองามแต่
ผสม ไก่โตครับ
ผสมโตมาแต่ว่าแต่ว่าใจลูกดีแห้งนะครับพี่น้องครับเบิ่งทีละ
แล้วก็ลูกมันไปครับ
สาม สามหมื่นห้าพันโอ้ตัวนั้นก็ลูกเพื่อนคือกัน โอ้ตัวนั้นท้องบ่ คิดว่า
คิดบ่หูคือกัน
บ่ฮู้คือกัน ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก็เอื้อยมัน
ผมห้องเศร้าแปด
สาวแปดครับสองหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ สองหมื่นแปดพันตัวนี้พี่สาวเพิ่นนะครับพี่น้อง แม่นี่ใจลูกงามครับพี่น้องใจลูกงาม นี่พี่สาวเพิ่น แต่นี่ลูก สามสี่เดือนครับพี่น้องสามหมื่นห้าพันนะครับแม่ก็โอเคครับพี่น้องโครงสร้างดีนะครับแต่เบิ่งภายพักเขาแล้วประมาณลูกสองลูกสามนี่แหละ ของเดียวกันนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจเนี่ย
มันเนี้ยตัวนี้พอตัวนี้
สองหมื่นแปดพัน นะครับกับสามหมื่น
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
เนี่ยเป็นต่อกันอยู่นะครับพี่น้องครับ
เจ็ดพันไป
เจ็ดพันนะครับสอง
บ่บ่ครับตามหาบ่ได้ขายครับ
ต่อกันอยู่นะครับพี่น้องมี เพิ่นสนใจเพิ่นให้กันสองหมื่นหาครับพี่น้องครับนี่
หกพันหาไป
อ่ะลักยับยับลงมาไกลกันแล้วนะครับพี่น้องครับ
มาขายเนาะ
อ่าคนมักขาย ต่อรองกันอยู่
มีแต่สวยๆครับ
อ่า
ต้นต้น
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับผม
แปดสองสามสี่สี่ครับ
ครับผมผู้ใดสนใจ
กันทะลักครับผม
พ่อลิ้นกันทะลักเด้อผู้ใดสนใจนะครับเด้อว่าแม่ลูกแม่สาวครับพี่น้องว่างามๆนาเลี้ยงนะครับ เบอร์กับฝากไว้แล้วนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องครับยางเลาะมาทางนี้ก่อนครับ ครับพี่น้องครับหมื่นเจ็ดพันห้านะครับ ต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้องครับ เป็นปิดแน่นอนนะครับ พี่น้องครับตัวนี้นะครับเพราะว่าพ่อค้าคนนี้บอก นี่นะครับเมื่อวานหมื่นเจ็ดพันห้าครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่ได้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจอยู่ นะครับ แต่ว่าคนปิดกันแล้ว หมื่นเจ็ดพันห้านะครับ
ไงไง
โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
เล่นผมก็ขึ้นอยู่เลยดอก
ว่าจังไดซึ่งตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับหนอกใหญ่ไหมเป็นงัวไทยพอพันธุ์งัวไทยอีหลีครับพี่น้องครับเนี่ยว่าเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดครับพี่น้องครับปันปันครึ่งว่าส้นเนาะ
ครับ
เป็นงัวไทยดั้งเดิมนะครับพี่น้องครับว่าไทยดั้งเดิมนี่
ภาคใต้ก็ไปส้น ขันภาคอีสานก็ไปลาบ
เอาไปลาบเนาะ
หนังเป็นหนังล่ะพี่น้อง
นี่หอมขนาดครับพี่น้องครับ สองหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องครับ
แสบปีเป็นเจ้าขมดีแต่พี่น้องเลย
นี่
มาทั้งสาย
สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ
ภาคใต้เป็น
สองหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับเป็นเอินเอินไว้นะครับเอาเอามาจากตัวมันเนี่ย
เป็นซีบครับ
โอ้เอามาเป็นซีเมนต์เบิร์ดบอกของเขาเนี่ย อ่าพี่
นี่ปิดกันขายนะ
ต้นนี้ปิดการขายเหรอปิดปิดถ้าไปเท่าไหร่เนาะ
ปิดไป หมื่นแปดพันหา
แปดพันห้า
ครับ
แปดพันห้าแปดพันห้านี่หมื่นหรือว่า
หมื่นหมื่น
หมื่นแปดพันห้าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นักนะครับพี่น้องครับ
โคกว่าโคก
นี่งัวโค้งนะครับหมื่นแปดพันห้าบัดนี้ตัวตัวไหนบ้านได้ขายเนี่ยเอาอะไรเบิ้ง เอาแบบคร่าวๆเลยไว้ๆเบิ้ง แบบคร่าวๆไว้ๆนะครับพี่น้องครับ
อ่านี่เนื้อ
ตัวนี้ตัวเมีย
อ่าง้อเนื้อที่ง้อเนื้อเลยครับ
ครับตัวไหนก่อนตัวนี้
อยากได้หมื่นแปดพันหา
หมื่นแปดพันห้านะครับพี่น้องครับอันนี้อยาก
ตัวนี้ก็เนื้อครับ
ตัวนี้ก็เนื้อนะครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับแม่สาวหน่อย
ครับนี่ง้อเลี้ยง ตัวนี้อยากได้หมื่นสี่พันหา
หมื่นสี่พันหาแค่นั้นครับพี่น้องครับเอาบักเทิก
บักเถิกรอนี่ครับแต่ว่าสีโบด
อ่า
โบดนี่อยากได้สองหมื่นหา
เท่าไหร่กว่า
สองหมื่นหา
สองหมื่นห้านะครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง
นี่นี่สองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
นี่หมื่นหกครับ
ตัวนี้หมื่นหกไปแบบไวๆนะครับพี่น้องครับของหอยเพิ่นเด้อนะครับราคา น่าสนใจนะครับพี่น้องครับทุกตัวเลยนะครับแบบมักแบบตัวผู้ก็มีครับตัวผู้นี่สองหมื่นห้าสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้สองหมื่นแปดนะครับเป็นงัวไทย นะครับแบบรอๆนะครับผู้ใดสนใจอยากได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเลี้ยงงัวไทยนะครับเอาไปเฮ็ดสายเนื้อก็ดีครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องเพื่อเพิ่นอยากได้น้ำ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สามห้าห้า
ครับ
หกสี่สองแปด
ครับผมหอยยังเนาะ
ห้อยเก้าเจริญครับ
หอยเก่าเจริญเด้อผู้ใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามเพิ่นใดนะครับพี่น้องครับอ่ะยินดีให้บริการอยู่คออยู่รักมีอีก
นี่ครับ
นะครับอยากได้ร้อยใดโทรมา
ครับผม
หาให้ได้เบิด
ครับง่วงงามก็ยังเหลือครับ
งัวงามกันยังเหลือ
ครับ
อ่ะมันๆครับวันนี้ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
แม่นขายไปแล้วขายเท่าไหร่น้องเขาน่ะ หมื่นหกพันหางามๆนั่นแม่นของเฮาบอกว่าแม่น นั่น
ขายไปขายแล้วครับ
ขายขายเท่าไหร่เนี่ยคือ
ขายสามหมื่นห้าร้อย
อ๋อสามหมื่นห้าร้อยด้วยพี่น้องมึงที่ล่ะ ขายแล้วพี่น้องหมื่นสามพันหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่น <laughs> สามหมื่นห้าพัน ห้าร้อยครับพี่น้องครับมึงที่ล่ะงามแห้งนะครับสมัยตะกี้เป็นแสนเนาะ ง่วงเงินแสนเพิ่นนะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นขายไปแล้วครับสามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องอุ้ยแม่ใหญ่แห้งครับพี่น้อง โอ้ยเหมือนเนี่ย แต่ว่าขายปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วตัวนี้ก็ปิดไปแล้วครับหมื่นหกพันห้า หมื่นหกเอามาจากตัวมันนี่
ผมเอามายี่สิบแปดตัว
ยี่สิบแปด <laughs> เอามาลดหนึ่งอีหลีนะครับพี่น้องครับใช้เบิร์ดหรอบอกเอา
ยังอยู่ครึ่งหนึ่งครับยังสิบกว่าตัว
ยังสีบขายไปสิบกว่าขายไปสิบกว่าใช้ตัวไหนเหลือเนี่ยเอาสีบ
ขายไป ม่วนเหลืออยู่ทั้งรถก็ยังครับยังเอเหลอยู่มันเอาลงมาอยู่
นี่เลยโอ้ลงพันเบิร์ดพี่พี่พี่ครับ เพชรสำโรงนะครับเด้อพี่น้องเด้อเพชรสำโรงหัวเพิ่นนี่ขายไปแล้วนะครับทั้งนั้นแม่นของเฮาอยู่มั้ย
ทั้งนั้นก็บอครับของเพิ่นครับไม่มาผีเบิดครับ
ของเพิ่น โอ้โอ้บักเถิก
ครับ
สายเนื้อเอาสายเนื้อเอาอะไรไรสายเนื้อเบิ่งเพิ่นมีคนอยากเอาไปเฮ็ดลาบก้อย
สายเนื้อก็มี ยังยังแม่ลูก
ตัวใด อ่าแม่ลูก
แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าพูนนะครับเด้อแม่ลูกเด้อ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
แม่อ้วนแล้วครับ
แม่แม่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่เด้
แยกเป็นเนื้อก็ได้
แม่ถือว่าอ้วนอยู่นะครับ
ก็ ราคาสามสี่พันละ
นี่นี่นี่ ลูกก็สามสี่พัน
แม่ก็สองหมื่นกว่า
แมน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 นะครับ
สองตัวสองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองตัวสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับพี่น้องครับเอาบักเทิกนี่เลย
บาทเครื่องนี่ขายเบิดละครับ
ขายเบิดแล้ว
ครับ
โอ้
ตัวนี้ขายอยู่ไหนเนาะ
เขาขายหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าตัวละหมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องว่าว่าสิให้เพิ่นเว้าให้ฟังนี่เพิ่นว่าเพิ่นขายเบิดแล้วเขาเขาปิดเบิดแล้วนะครับพี่น้องเขาเหมาแล้ว ดำๆนี่แม่นของเฮาบ่
เออย่างบักดำ
อ่าบักดำเอาเอานี่
ดำสองดำเนี่ยครับ
อ่าดำนี่ว่าเท่าไหร่เนี่ยดำนี่
ดำนี่หมื่นเก้าพันห้า
หมื่นเก้าพันห้าครับพี่น้องครับรอๆเนาะ
ครับ
อ่า
แองกัดครับ
อ่าแองกัสนะครับแบงกัดแบงกัด
ดำตัวหนึ่งก็แม่น
เออดำตัวพูนกับแมนนะครับพี่น้องพูนพูนนอนนอนนอน
ตัวนั้นสองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าตัวนี้หมื่นเก้าพันนะครับพี่น้อง
แม่ลูกนี่ก็สองหมื่นสองพัน
แม่ลูกนะครับเด้อ
ลูกปู
ลูกลูกตัวผู้กินนมกันกัน
แม่นครับ
สองหมื่นสองพันครับพี่น้องครับสองหมื่นสองพัน ตัวหนึ่งหมื่นสองตัวหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ครับหมื่นสองกับหมื่นหนึ่ง
หมื่นสองกับหมื่นหนึ่ง ผู้ใดสนใจอ้าว นี่ละพี่น้องเอามายี่สิบแปดตัวนะครับพี่น้องครับตัวงามๆใหญ่ๆก็ขายไปแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสายเนื้อหมูนี่ก็ขายได้คือกันได้พี่น้องว่ากินหลายๆก็ขายได้คือกันเอา
ครับ
ฝากเบอร์ให้เพิ่นก่อนเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นะ
ครับ ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
ครับ
แปดแปดห้า
ครับ
อุบลสำโรงครับ
ครับเพชรสำโรงเฮา
ครับ ครับครับเป็นสำโรงครับครับขอบคุณครับ
ครับมันๆครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าใส่แว่นตาสู้ความรอ
ใส่หนัง
อ่า
โอ้ยตัดผมมันแล้วก็เนี่ย
อ่า อย่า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 อ่าไปครับผม
สบายดีตัว
ครับครับสบายดีครับคลิปนี้ก็เป็นสีฟ้าๆครับพี่น้องครับเพราะว่างัวบ่ทันได้เข้าคอกครับพี่น้องยังบ่ทันได้จุใจนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับสรุปก็คืองัวก็แพงครับพี่น้องแพงขึ้นแน่นอนครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับผม